สองแม่ลูกกำลังทำงานกำลังจะไปเกี่ยวหญ้านะคะ เนี่ย เกี่ยวหญ้านี่โว้ พนักงานดูพนักงาน
สบายกว่าเพื่อนเลย
<laughs> นี่ค่ะ
เอาแล้ว
ฮันนี่ เฝ้าไว้ดีๆนะ โอเค you โอเค
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ โซก็มาเปิดคลิปคนเดียวเลยนะคะ ทุกคนมากับเอ้ยไม่ใช่คนเดียวสิ กับอีกหนึ่งตัวค่ะใช่แล้วลูกสาวค่ะ วันนี้แม่จะไป หว่านปุ๋ยนะคะ กับเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ ก็เลยอันที่ออกไป ซอยหรือว่าไปยุ่งกะ สิพาไปเบิ่งนะคะ <laughs> ส่วนอันเอื้อยขับรถอยู่นะคะกับแม่กำลังจะขึ้นจ้ะ ส่วนหนูกะย่านหมาตกรถค่ะ ก็เลยมานั่งเฝ้ามันนะคะ
กล้อง
แม่หวัดดีกล้องนะ
สวัสดีค่ะ ไปบ้านปุ๋ยกันค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันแล้วนะคะโอ้ ไปกับลูกสาวนะคะ ลูกสาวนั่งอยู่ท้ายรถเราก็เลยต้องนั่งเป็นเพื่อนนะคะทุกคน ถึงนาแล้วนะคะทุกคน เห็นแล้วเห็นแม่นะคะดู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  อยากลงแล้วนะคะอยากลงแล้ว อันนี้อันนี้ อันนี้ อยากลงแล้ว
นี่เดี๋ยวพ่อเดียวรถหยานะรถหยานะ
เจอว่าพอดีนะคะทุกคน มาแต่เกี่ยวหญ้า
เอาหยาไป
อันนี้อยากลงแล้วนะคะ มามามานี่ นี่ มา มา เดี๋ยวหยุดหยุด ไอ้อะ
เอาหมาเมียนั่นไป
ไปไป นายแม่กำลังเอาปุ๋ยลง ปุ๋ย ไปหว่านข้าว ล่าสุดหมาเห่านะจ๊ะ
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นนะ
เจ้าถิ่นไม่ใช่เจ้าถิ่นแท้จริงไม่ได้
ฮันนี่ไปไหนนะ
แล้ว
คุณนาย
สวัสดีค่ะ อันนี้มาเกี่ยวหญ้านะคะ ชุดเกี่ยวหญ้า
ร้อนค่ะ น่าเบื่อนะ
ใจมันก็เป็น
ลูกสาว ลูกสาว ไปแล้วนะคะทุกคน เจเจกับน้องหมาหนึ่งตัว คุณนายแม่นะคะทุกคน ตัวกำลังตามไปติดๆนะคะ อันนี้เริ่มหว่านแล้วนะ คุณนายแม่หว่านปุ๋ย นี่คุณลูกฉัน ฮันนี่ ฮันนี่ say hi หน่อยค่ะ ฮันนี่ say hello หน่อย ฮันนี่ไปเล่น นั่นนั่น เล่นตมนะ เล่นตมนะ ไปค่ะ